เรื่องราวต่อไปถูกใจคุณศิวพรแน่นอน งวดนี้คุณซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือยังคะ
ซื้อทุกงวดแหละค่ะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสไปขึ้นเงินสักที
และ คุณรู้ไหมตอนนี้เขามีวิธีการขึ้นเงินรูปแบบใหม่ ถ้าคุณถูกรางวัลงวดนี้คุณขับรถแบบ
ค่ะ
Drive Thru เข้าไปได้เลย คุณสามารถขึ้นเงินได้เลยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนการขึ้นเงินไม่ใช่สิ่งที่เราจะลำบาก
อือฮึ
ต่อให้ไม่มี Drive Thru ก็ไม่ลำบาก แต่เราไม่มีโอกาสได้ไปขึ้น <chuckles> ค่ะ
<laughs> ปัญหาติดอยู่ตรงนี้แต่ไม่เป็นไร เราฟังข่าวนี้แล้วอาจจะเป็นโชคของเรางวดนี้เราอาจจะได้ขับรถ Drive Thru แล้วก็ไปขึ้นรางวัลกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ ทางด้านของท่านผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ได้เปิดบริการการจ่ายรางวัลแบบ Drive Thru Service หรือว่าขับรถเข้าไปเพื่อรับรางวัลได้เลยคุณผู้ชม ในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เพื่อเป็นการยกระดับการบริการและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการขอขึ้นเงินรางวัลนั่นเอง โดยเป็นการโอนเงินนะคะ รางวัลผ่านธนาคารเท่านั้น และให้บริการต่อรายไม่เกิน สามสิบ ใบ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีจนถึง สิบห้านาฬิกาในวันทำการ ตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center นะคะ หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 เก้า
ค่ะ
ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 ขั้นตอนเงื่อนไขเป็นยังไงบ้างคุณศิวพร
สำหรับเงื่อนไขนะคะ ขั้นตอนการจ่ายเงินรางวัลแบบ Drive Thru Service นะคะ หลักฐานการขึ้นรางวัลมีเพียงแค่บัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็สลากที่ถูกรางวัล รวมไปถึงเลขบัญชีของธนาคารที่จะรับโอนค่ะ ขึ้นเงินรางวัลนะคะ ได้ทั้งสลากกินแบ่งรัฐบาล สลากการกุศล แล้วก็สลากดิจิทัลค่ะ เปิดบริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เว้นวันหยุดทำการ นั่นก็แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็คือจะหยุดนะคะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสาม อย่างที่คุณสินนาถบอกไปนะคะไม่มีการหยุดพักเที่ยงด้วยนะคะขึ้นได้ทุกรางวัล
อืม
ยกเว้นอย่างเดียวที่เราอยากจะไปขึ้นเลย ก็คือรางวัลที่หนึ่ง
โอ๊ย อด Drive Thru เลยอะ ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งแน่เลยอะ
ใช่แล้วค่ะยกเว้นรางวัลที่หนึ่งนะคะ จำกัดจำนวนสลากในการขึ้นไม่เกิน สามสิบ ฉบับต่อราย ซึ่งใครจะถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบ ฉบับต่อราย
โอ้โฮ เศรษฐีแน่ๆ ไม่มี ไม่มีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ การจ่ายเงินรางวัลนะคะ แบบโอนเงินรางวัลผ่านบัญชีเท่านั้นนะคะ กรณีโอนต่างธนาคารที่ไม่ใช่ธนาคารออมสินกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร จำกัดไม่เกิน สอง ล้านบาทต่อรายการ ไม่มีค่าบริการ แต่ว่าเสียค่าอากรสแตมป์ตามปกติก็คือ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ
โอ้โฮ